สวัสดีค่ะ ร้านลุงมังดอกไม้สดและริบบิ้นนะคะ วันนี้เราจะมาสอนทำ วิธีการตัดสายริบบิ้น อุปกรณ์ก็จะมี เราจะทำ โบกลางสาย 16 นะคะ ของที่ร้านก็จะมี ฟิวเจอร์บอร์ดที่วัดทิ้งไว้แล้วนะคะ 16 นิ้ว แล้วก็จะมีริบบิ้นตาระฆังเบอร์ 5 นะคะ แล้วมีเชือกแข็ง ต้องใช้แต่เชือกแข็งนะคะสำหรับมัดสาย วัดประมาณ 6 นิ้วอะค่ะ เสร็จแล้วก็เราจะเริ่มทำนะคะ ก็จะพัน ให้ได้ด้านละ 10 เส้นนะคะ พอได้ 10 เส้นนะคะ 10 เส้นเราก็ตัด อันนี้เราตัดทั้งสองฝั่งนะคะ ตัดฝั่งนี้เสร็จแล้วให้กลับ ฝั่งนี้ให้ตัดอีกด้านหนึ่งริบบิ้นจะได้เท่ากันนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็เอามารวมกัน แล้วพับครึ่ง แล้วเราก็จะฉีกแบ่ง ให้ได้ 6 เส้น นี่นะคะ เส้น แล้วเราก็จะเอามามัด ทางร้านจะให้มัดแบบนี้นะคะ เพราะว่าเวลาเราประกอบดอกและร้อย เชือกเกสรเสร็จ เวลาเราเข้าพวง เชือกตัวนี้เราก็จะได้รูดทำ เป็นพวงมัดเอี่ยวได้เลยค่ะ นี่นะคะ เริ่มทำใหม่นะคะ 10 เส้นนะคะ นี่นะคะให้ได้10เส้นนะคะ ได้10เส้นเราก็ทำให้มันตึงๆ เสร็จแล้วก็ตัด ฝั่งนี้ เราก็มาตัดอีกฝั่งหนึ่ง นะคะ เสร็จแล้วก็พับครึ่ง แล้วก็ผูก ให้แน่นนะคะ ใช้แต่เชือกแข็งอย่างเดียวนะคะ เชือกนิ่มมันจะขยับค่ะ นี่นะคะ ก็ได้สายริบบิ้น ยาว 16 นิ้วไว้สำหรับทำโบ 7/6 แล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปมาจนจบนะคะ คลิปหน้าเราจะมาสอนการประกอบดอกนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะทำงานริบบิ้นส่งร้านลุงมังดอกไม้สดและริบบิ้น สามารถติดต่อได้ที่ LINE แอดลุงมังฟลาเวอร์และ Facebook ลุงมังริบบิ้นโบมาลัยหรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 084-480-1577 และเบอร์โทร 094-898-8594 สำหรับท่านใดที่มาปากคลองตลาดสามารถเข้ามาสอบถามกับทางร้านได้เลยนะคะ ร้านอยู่ในตลาดดอกไม้ยอดพิมาน ชื่อร้านลุงมังค่ะ เดี๋ยวทางร้านจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ท่านใดมีข้อสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ